สวัสดีครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ เมื่อนานมาแล้วเราเคยคุยเรื่องการใส่บาตรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะคุยแต่เรื่องแบบรวมๆไม่ได้เจาะในแต่ละวันนะครับว่าวันไหนเอ๊ะควรจะใส่บาตรยังไงหรือควรจะมีสิ่งของสิ่งใดบ้างนะครับแต่วันนี้ ผมจะมาคุยเรื่องของการใส่บาตรตามวันเกิดเลยเจาะลึกเข้าไปอีก เสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตนะครับ ว่าแต่มันจะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการใส่บาตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่คู่กับคนไทยมาแต่ไหนแต่ไรละ ไม่ว่าจะแบบในตามละครแบบแนวพีเรียดต่างๆที่จะมีเหมือนแบบการใส่บาตรเหมือนแบบ พระนั่งเรือมาบิณฑบาตก็รับอาหารอะไรก็ว่ากันไปนะแต่คราวนี้ เขาอาจจะไม่เคยเจาะว่าแต่ละวันยังไงดังนั้นเราจะมาคุยกันครับว่าแต่ละวันมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มด้วยวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ย เป็นวันแรกที่ค่อนข้างร้อนๆเลยอ่ะสิ่งที่เหมาะกับการใส่บาตรของคนวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นอาหารประเภทไข่นะครับไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขย แกงกะทิ สำหรับของหวานนะครับก็เป็นพวกไข่เนี่ยก็ได้นะแล้วก็มะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก้วขนมใส่กะทิน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะพร้าวน้ำขิง แต่ถ้าเป็นผลไม้ก็เป็นแบบเงาะก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นสิ่งของเครื่องใช้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของไฟฉายพวกแสงสว่างนะไฟฉายเทียนธูปหลอดไฟ หมากพลูก็ได้อะ ต่อมานะครับก็จะเป็นของคนวันจันทร์ ในส่วนของวันจันทร์เนี่ยจะแนะนำเรื่องของการใส่บาตรเป็นสัตว์ปีกนะครับเช่น ไก่ผัดขิงไก่ย่าง ไก่ทอดปูผัดผงกะหรี่ปูนึ่งข้าวมันไก่ ข้าวผัดปู เต้าหู้ทอดแกงเผ็ดเป็ดย่างปลาสลิดทอดของหวานก็จะเป็นเรื่องของน้ำนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้น้ำอ้อยโดนัทนมสด มันลางสาดขนมเปี๊ยะนะครับ ส่วนน้ำก็จะเป็นเหมือนแบบ พวกแบบของโปร่งๆใสๆนะครับ ในส่วนของวันอังคารนะครับก็จะเป็นของประเภทเส้นนะครับเช่นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนวุ้นเส้นนะครับ ถ้าเป็นแบบพวก สัตว์ก็จะเป็นเหมือนปลาช่อนนี่นะฮะส่วน ของหวานก็จะเป็นพวกแบบฝอยทองสลิมลอดช่องทุเรียนโอ้ทุเรียนนี่เป็นผลไม้ไปแล้วเนาะระกำหรือขนุนนะครับส่วนของที่ใช้ถวายก็เป็นเหมือนแบบเช่นกรรไกรแปรงสีฟันยาสีฟันพัดลมหรือกรรไกรตัดเล็บก็ได้นะครับ ต่อมาวันพุธเนี่ยผมจะขอแบ่งทั้งเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของพุธกลางวันเนี่ย อาหารคาวก็จะเป็นพวกแบบแกงเขียวหวานหมูปิ้งหมูทอดผัดพริกหมูคะน้าน้ำมันหอย ส่วนขนมก็จะเป็นเหมือนแบบขนมเปียกปูนหรือข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้นะส่วนถ้าเป็นผลไม้หรือเป็นน้ำผลไม้นั้นก็จะมีน้ำฝรั่งชมพู่เขียวองุ่นเขียวนะครับมะม่วงก็ได้นะอ่ะส่วนของที่ถวายก็จะเป็นเรื่องของแบบพวกให้การเรียนนะครับเช่นว่ากระดาษปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดลิควิดอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนอื่นๆก็ได้ ส่วนต่อมาในเรื่องของพุธกลางคืนนะครับก็จะแบบ อาหารดองก็จะมีเรื่องของแบบผักกาดดองผัดไข่อาหารกระป๋องนะฮะแกงใบยอหมูยอแหนมไข่เยี่ยวม้าห่อหมก ส่วนของหวานก็จะเป็นเหมือนแบบขนมเปียกปูนดำเฉาก๊วยข้าวเหนียวดำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ส่วนถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นเรื่องของทุเรียนนะครับ ของที่ใช้ถวายเนี่ยก็ควรจะเป็นพัดลม หรือจะเป็นเหมือน ยาต่างๆเช่นยาดมยาลมยาหอมอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาวันพฤหัสนะครับในส่วนของวันพฤหัสบดีก็จะเป็นเรื่องของ แกงเลียงผัดบวบไข่น้ำเต้า ส่วนของหวานหรือผลไม้ก็จะเป็นเรื่องของ แตงโม ส้ม สาลี่น้ำมะตูมน้ำว่านหางจระเข้นะครับส่วนของถวายพระก็จะเป็น สบงจีวรหนังสือธรรมะตู้ยาโต๊ะหมู่บูชาก็ได้ครับ วันศุกร์ ใส่บาตรก็จะเป็น ของคาวก่อนนะก็จะเป็นเรื่องของข้าวหอมมะลิผักกาดหอมไข่เจียวหอมใหญ่ยำหัวหอมส่วนของหวานก็จะเป็นเหมือนแบบ ได้ทุกอย่างเลยล่ะสำหรับวันศุกร์เนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดแบบที่ได้กลิ่นหอมเน้นๆหน่อยก็เป็นน้ำเก๊กฮวยกล้วยหอมก็ได้อะของใช้ถวายพระก็แนะนำเป็นเรื่องของโต๊ะนาฬิกาดอกไม้ระฆังหรือย่ามนะครับ สุดท้ายวันเสาร์นะครับในส่วนของคนวันเสาร์ ของคาวก็จะเป็นเรื่องของ มะระยัดไส้ น้ำพริกปลาทู มะเขือยาวผัดไข่ แต่ในส่วนของพวกของหวานเครื่องดื่มก็จะเป็นเหมือนแบบลูกตาลเชื่อมกาแฟโอเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับส่วนของใช้ที่ควรถวายจะเป็นเรื่องของร่ม ไม้กวาดหรือว่าจะสร้างห้องน้ำถวายวัดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่จิตศรัทธานะครับแต่ว่า สรุปเลยละกันก็คือตามจริงคือจะแบบอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยก็สามารถถวายอะไรก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมเล่าไปเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เน้นมันสำหรับแต่ละวันโดยเฉพาะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ